ครับผมเจริญทองพุทธครับ ตอนนี้อยู่อำเภอโขงเจียมครับ แม่น้ำมูลครับ ครับ
ท่าน้ำ
ใช่ครับ
ท่าน้ำแก่กวด
นายแบบ
หาดแก่งตะนะ ฟังนั่นแก่งตะนะฟังนี่ทางโขงเจียม นี่ครับกำลังไปเอาปลากำลังแก่เขาแก่กวดเขา
ฟังกันนะ
เออ
อันนี้มายังมาซื้อปลาบ่
มาซื้อปลาไปขาย
โอ้โหเป็นพ่อค้า
ว่าปลาถูก
ปลาอุ้ยอย่าว่าปลาถูกอย่าก็จะสิบ่ซื้อ
ถูกตัวโล300
โอ้โห
แต่ก่อนโลละ500
บรรยากาศ อันนี้อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยกันเนาะ เป็นแต่ในแม่น้ำมูล
อันนั้น
ไปนั่นก็แม่น้ำสองสี
ผู้สิงห์มันฟังเล่า ผู้สิงห์
ฝั่งโขงเจียม
เออผมเลื่อยโขงเจียมไป อันนี้เป็น ปากน้ำมูล
ที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขง
ถูกต้องลงไปนี่เราจะเป็นแม่น้ำสองสี เออแหล่งท่องเที่ยว ของอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานี
ชมบรรยากาศครับ ฝั่งนั้น
หินย่อย
ฝั่งนั้นเป็นแก่งตะนะ อันนี้คือเรือแก่กวดครับหรือเรืออวนลาก
บรรทุกขวด
อวนลากอวนบ้านเฮาเอิ้นกวด กวดคือกวดไปเลย
กวาด
กวาดไปเลย
กวาดเอาปลาใส่น้ำ
ภาษาไทยก็เรียนอวน พุ่นฟังพุ่นพี่เพิ่นกำลังไปติดต่อ
ห้าห้าหนึ่งลำสองลำสามสี่ เดี๋ยวนี้น้ำลง
ประมงน้ำจืด
ประมงน้ำจืด วิธีหาปลาของชาวบ้าน วิถีชีวิต
ประมงน้ำจืด
ของอำเภอโขงเจียม บางส่วน
ครับ
ก็จะหากัน ดึงขึ้นดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ลากขึ้นมา
ลากขึ้นมา
โดยอวนคือตัวนี้แหละครับ ที่เพิ่นวางไว้บนเรือนี่ครับ อวนใหญ่
เดี๋ยวเมียกูก็ <laughs> ให้มาโขงเจียมอีก เนี่ยกูติดตามอยู่
ครับเจริญทองพิศลขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ